เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยครับเดี๋ยวนี้พบ game Tomb Raider นะครับก็ผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นใหม่นะครับก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยผมอาจจะเล่น noob ไปหน่อยนะครับปีนี้ <coughs> นะครับผมก็จะมาลองเล่นใหม่นะครับถือว่าเป็นการ reaction แล้วกันนะฮะแล้วก็ อาจจะมีเสียงค่อนข้างก้องนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมปิดหน้าต่างนะครับในการ cast เกมนะครับแล้วก็อาจจะมีเสียงข้างนอกแทรกเข้ามานะเพราะว่าข้างบ้านผมเนี่ยกำลังถมที่นะครับก็เลยทำให้ค่อนข้างจะไอ้นี่นิดนึงครับโอเคดูเกมไปเลยนะฮะอันนี้เป็น save เก่านะครับโอเคผมจะ reset ใหม่นะครับเป็นระดับ เอา hard ไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผมเล่นระดับ normal มานะครับ
A famous explorer once said
ตอนนี้ก็เล่นระดับ hard ไปเลยนะ
that the extraordinary is in what we do,
เอา ล่ะจังหวะนี้
not who we are. I'd finally set out to make my mark,
ผมยังไม่รู้เลยว่า lag หรือเปล่านะผมตั้งกราฟิกนะ
to find adventure.
เอ อ
But instead,
เราชื่อลาล่านะท่านผู้ชมครับ
adventure found me.
สาวน้อยสวยคนนี้สุดยอดมาก โอ้ เหตุการณ์ สุดยอด สุดยอดเลย หน้าอกของนาง <laughs> ตอนนี้กำลังเรือกำลังแบบล่มนะแล้วก็มี
In our darkest moments,
จมน้ำท่านผู้ชม เออ ภาพสวย นะครับ
when life flashes before us,
สวยมาก โอ้โหชิบหายหายใจไม่ออกตายแน่
we find something.
เรียบร้อยครับผมสำลักน้ำครับ จม น้ำนะครับ
Something that keeps us going.
แต่ก็ยังโอ้โห มีคนมาช่วยนะครับ ใครมาช่วย เอ่ย
Something that pushes us.
โอ้โห ลอสมาช่วยนะครับโอเควิ่งวิ่ง ลูกจ้ำโดด เออ ถึงไหมถึงไหม เออถึงเว้ยนะครับถ้ามีเสียงแทรกมาต้องขออภัยนะแม่ง แล้วก็ล่วงครับ โอ้โหนมเบลเลอร์เลยครับท่านผู้ชมครับสุดยอด กระจมน้ำนะครับบวกกับเสียง รถ แมคโครนะครับท่านผู้ชม <laughs> โคตรได้บรรยากาศอืออ๋อ โอเค ว่ายน้ำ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 ขึ้นมาขึ้นมาอือ โอเคโอ้ ไหวปะเนี่ย โอ้โหจมว่ะ ที่ทะเลเป็นเรื่องจริงครับ คลื่นแรงมากมันจะนำพาเราแบบ ไม่ไหวครับ โอเคขึ้นมาแล้วนะจังหวะนี้ โอ้ อันตรายเหมือนกันนะครับที่นี่ โอ้โห สำลักนะครับ เสียงก็จะดังนิดนึงนะท่านผู้ชมนี่ไงมีคนเจอแล้วอเล็ก ตื่นขึ้นลุกขึ้น ผมแปลอังกฤษไม่ออกต้องขออภัยนะท่านผู้ชม โอเค เรากำลังเรียกเพื่อนอยู่นะครับ กูอยู่นี่ เว้ยเนย ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย เออ หลับเลยสแควร์ดิก โอ้โหถ้าไม่เสียงอะไรแจ้งมาต้องขอโทษอีกครั้งนะ What อะไรอ่ะ อ้าว อ๋อมันลากเรามานี่หว่าผมก็ลืม Production นะครับ โอเค โอ้ เหมือนเราจะโดนดึงขึ้นด้านบนอ่ะท่านผู้ชมครับ เอาว่า มีการเบลอร์นิดหน่อยครับ เออ <laughs> มีการส่งเสียงกันนิดหน่อย เอาละเว้ยได้เวลาเล่นแล้วครับท่านผู้ชม เราต้องทำอะไรบางอย่างครับตอนนี้ โอเค เท่าที่ผมจำได้นะครับ ช่วยฉันด้วย โจนา โอเค ไม่มีใครช่วยหรอกครับ เราต้องขยับอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะติดไฟนะครับ
I can't die like this.
เอาเวนโอเคได้แล้วอ๋อเราต้องเบี่ยงต่อนะครับ
Down.
โอเคเราต้องหาทางลงไปด้านล่างนะครับ
This is gonna hurt.
โอ้โห อืออือ ขาดแล้วว่ะ เอา โอ้ชิด ลงมาเลยเออโอ้ เจ็บแทน โอ้ กด E นะในการดึงอือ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  อ๋อชิด โอ้โห โอ้โหเบอร์เลยทีนี้ โอ้ ไม่ไหวครับจังหวะนี้ เดินทางก่อนเดินทางก่อน
Oh God.
โอ้พระเจ้าไม่นะ
No.
เกิดอะไรขึ้นณที่แห่ง นี้
What is this place?
โอเคครับ
What happened to you?
มีคนโดนแขวนไว้ว่ะนะครับ มาครับผมเคยเล่นมาแล้วตอนนี้เราจะเล่นแบบรวดเร็วเลยนะท่านผู้ชม โอเคเราต้องหยิบไฟมานะท่านผู้ชมแล้วก็
Loud.
โอเคเผานะเป็นท็อตนะกดค้างไว้ โอเคหลบก่อน อ่าได้เวลาลุย โอ้โหสุดยอดมากครับ โอ้ my goodness ตอนนี้เราต้องหาทางแบบไปเจอเพื่อนๆให้ได้นะครับ
Damn it.
โอเคกด Q นะครับโอเคเข้าใจความหมายแล้วนะ อะไรวะ ไฟมันโดน มันโดนไม้แล้วนี่มันยังมันโดนน้ำยังติดอยู่อีกเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน โอเคเผา อย่าดูครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ จะระเบิดนะครับท่านผู้ชม ทฤษฎี โดนถังน้ำมันแล้วก็จะระเบิดตามสเต็ปนั่นแหละ สุดยอด ที่ผ่านแล้วแล้วระเบิดในถ้ำด้วยแรง แรงระเบิดในถ้ำมัน มันค่อนข้างรุนแรงท่านผู้ชมจังหวะนี้อุ้ย what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคอือ หนีก่อนโอ้โห โอ้โห
That was close.
ชิบหายแล้วใครวะเนี่ย
Close.
มันบอกให้เรากลับมานะครับ ให้เรากลับไปใครจะไปวะชิบหายไม่รู้จักกัน โอเค โอ้โหมันเหมือนมันจะช่วยแต่ว่า ไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวเราไปดีกว่านะเดินทางไปด้านหน้าเราอย่างเดียว ไปต่อลาล่า โอเคนิดเดียวจะถึงแล้ว มีงูปะเนี่ย ไม่มีมั้ง โอเคขึ้นขึ้น ภาคสองนี่ผมไม่มีโอกาสได้เล่นนะท่านผู้ชมเพราะว่าคอมผมไม่ไหวนะ โอเค
Oh, not again.
มันดับว่ะโอเคครับ
Tied.
อ่าอันนี้ผมยังรู้เรื่องอยู่ไม่ต้องกลัว
More fire. Thank God.
โอเคกด E ครับอ่าเอาไฟก่อนเอาไฟก่อน
What kind of contraption is this?
เราต้องเผาตรงนี้ใช่ไหมโอเคเผาก่อน อ่ะจะได้ไหม แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งอ่ะ โอเคได้ได้เรื่องว่ะ โอเคด้านล่างนี้ก็จะลงไปกอง มันเผาได้ครับโอเคเป็นไปได้ยังไงกัน มันเผามันเผาได้ยังไงกันเป็นไปไม่ได้ ไม่อยากจะเชื่อ โอเค ไปก่อนไปก่อนอึ๊บ ไป แล้วเราต้องทำไงต่อ อ๋อ ผมรู้แล้วลืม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  เราต้องเดินมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะโดด อือ อือ โอเค ขึ้นไป โอเคได้แค่สองอันเองว่ะชิบหายเอ้ย โหถ้ามีเสียงอะไร
All this stuff's
ทางเข้ามาที่ต้องขอโทษด้วยนะครับ
tied.
โคตรเซ็งนะครับโอเค จังหวะนี้ มันเป็นเสียงรถแมคโครนะท่านผู้ชม โอเค กดแล้วก็กด F อื้อกระแทกไป เอาล่ะมันจะโดนระเบิดตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม ลบอือระเบิดรุนแรงมาก สุด ยอด
Gotta get out of here.
โอเค เราต้องรีบไปนะท่านผู้ชม เอาละเว้ย อุ้ย ของร่วงว่ะ ชิบหายแล้วถ้ำจะระเบิดแน่ อุ้ย ข้างหน้าตัน วิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยอุ้ย โอ้ชิด ไม่ร่วงแล้วว่ะ โอ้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 กระตุกกระตุกกระตุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เดี๋ยว ลงมาวิ่งได้เหมือนเดิม เป็นไปได้ยังไงกัน โอเค นี่ไงทางนั้นไง โดด อือโอเค โดด อือ โอเค อืออือ โอเคครับ ไปไปมุดมุด อือ ชิบหายโดนดึง ถีบแม่งเลย ตบน้ำหน้า อือเรียบร้อยครับวิ่งต่อ โอเค โอ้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 แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆโดดตรงนั้นอือ โอ้เอาชิบหายลื่นเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นขึ้นขึ้น ซ้ายขวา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 อือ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 เร็ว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  ทางไหนวะเนี่ย ลบโอ้โห ไปต่อไปต่อต่อไปต่อไปต่อโอ้โหถ้ามีเสียงคีย์บอร์ดดังขออภัยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ ลบโอ้โห โอ้โหเกือบตายเกือบตายโอ้ยมือมือมือนิ้ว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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้ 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 เหนื่อยว่ะ เหนื่อยแทนว่ะ สุดยอดเลยครับเกมนี้ เป็นเกมที่สุดยอดมากๆผมชอบเกมแนวนี้มากท่านผู้ชมครับ มันเป็นเกมที่ทำให้ผมมีความสุขมากเลยอะ โอเคนะครับจังหวะนี้ ไหวไหมลาล่าครอป โอเคออกมาด้านนอกเลยท่านผู้ชม Tomb Raider ให้เสียงภาษาไทยโดย BlackCat GameMers เอาละครับได้เวลาลุยต่อนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหทะเลด้านล่างนี่มันแบบ รู้สึกว่า เหมือนกับว่าเรือทุกอย่างเนี่ย มันจะถูกพังและโดนพัดมาที่นี่หมดเลยนะท่านผู้ชม ผมขอเรียกว่าสุสานเรือแล้วกันนะ โอ้โห
The lifeboat!
โอเคนี่ไง
Where are they?
โดขอความช่วยเหลือนะ ครับ
They must have gone inland.
โอเคครับป่ะนะครับเดินทางเพื่อเอาชีวิตรอด ต่อจากนี้ มันสูงมากๆเลยเนี่ย บังเอิญไปไหม
Okay, take it slow.
โอเคค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆนะท่านผู้ชม ลาล่าบอกนะ ค่อยๆเดินช้าๆใช่ไหมโอเคพยายามนะลาล่า แต่เธอก็ต้องใจเย็นๆนะเพื่อนอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วอุ้ยอุ้ยพระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย กล้วยทอด กล้วยทอดกล้วยทอดกล้วยทอดสองถุงเออเกือบตายเว้ย โอเค นะครับ เดินทางต่อนะท่านผู้ชมครับ โอเคโอ้ เมื่อกี้ผมต้องหยุดสต็อปไว้นะเพราะว่ามีเสียงรถอะไรเนี่ยนะ พระเจ้า โคตรสุดเซ็งโอเคครับโดดต่อไป เอาแล้วเว้ย จังหวะนี้ นั่นไง ข้างบนครับต้องปีนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาล่าขาวขึ้น เอาเว้ยโดด มันจะใช้งานได้หรือไม่ เดี๋ยวรู้กันอุ้ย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 เกือบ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 ลืมปุ่ม โดดโดดป่ะ อึ๊บ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ลืมปุ่มเหมือนกันตอนนี้ ค่อยค่อยค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอเคเกือบเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน ทันอยู่เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว what the fuck อุ้ย โอ้ยลาล่าทำไมชีวิตเธอมันช่างโหดร้ายขนาดนี้เออ เกือบแล้ว บาดเจ็บก็บาดเจ็บ โอเคครับเดินเลาะ เลาะไปนะครับอย่างใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบร้อนนะ ถ้ารีบร้อนนี่อาจจะตายได้ นะครับท่านผู้ชมครับ ที่ผ่านมาต่อกันเลยท่านผู้ชมโอ้โหผมรำคาญมากเลยว่ะไม่ไหวแล้ว <laughs> บางทีเราจะไปว่าไปไปว่าเขาก็ไม่ได้นะเพราะว่า เราไม่ใช่เจ้าของที่เขานะ
Sam's pack.
เขาทำโอ้ย นี่มันของของแซมนี่เอง
Sam!
แซม แซมไม่อยู่นะครับ
They must have come this way.
แต่สงสัยต้องเดินไปที่ไหนแน่เลยครับ เราต้องตามหาเขานะครับ มีกล้องว่ะ แล้วก็ไม้ขีดโง่ๆหนึ่งอัน
Sam? Roth?
แซมลอส
Can anyone hear me?
พวกนายอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอเคเขาไม่เขาไม่อยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชม ไม่มีของให้เลยเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับ โดดขึ้นข้างบนได้ป่าวะโอเค เฮ้ยล่วงว่ะเวเลย โอ้โหสงสารเออ โอ้ เจ็บแล้วเจ็บเล่า ได้ตายเถอะ โอ้ฝนก็ตกนะครับหนาวก็หนาว จังหวะนี้ นั่นมีของแขวนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับมุดไป สายมุด โอเค โอ้ยหนาวหลบก่อนโว้ยหนาวโว้ย สุดยอด เหมือนมีใครมาที่นี่ก่อนนะ โอเค โอ้ยหิวก็หิว ถ้าเป็นผมนี่ผมหิวมากเลยนะเว้ย อยู่บนเรือก็ไม่ได้กินอะไรนะครับ แถมยังจมน้ำอีก
Is anyone listening? Please respond.
รู้สึกว่าจะใช้งานไม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่มีสัญญาณนะ ทำไมคนสร้างเกมถึงให้ดูมุมนี้นะ เกมนี้เนี่ยถึงว่าทำไมถึงเป็นเกมดังนะครับ อ๋อ เพราะแบบนี้นี่เอง นะฮะ มีมุมดีๆให้ดูเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวอันสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เป็นไปไม่ได้นะ ฝนก็ตกนะครับ ไม้ก็เปียก แถมยังเหลือไม่ขีดอันสุดท้ายนะครับ แล้วก็แถมยังติดไฟได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นไปได้ยังไงกัน มันเป็นไปไม่ได้ โอเคครับ อ๋อ ลาล่าเรานะ ตอนนี้ก็มีเครื่องที่ทำให้เราอุ่นแล้วนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห หนาวมากจริงนะเว้ย ขนาดผมตากฝนนะ กลางสายฝนนี่ผมยังหนาวเลย โอเค รู้สึกว่าจะมีสัญญาณนะ แต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะครับ สงสารจัง แต่เธอต้องสู้นะเว้ยเพื่อน ในวิดีโอนี้เป็นของแซมนะครับ นี่ไง
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
โอเค ฮิมิโกะคือใครวะ
Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know.
น่าจะเป็น
I'm just trying to lighten the mood here.
เรื่องราวก่อนที่จะ ได้เจอนะครับท่านผู้ชม
Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen.
อ๋อ
Or even if they should.
โอเค
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better.
อื
I trust you.
ม
Roth trusts you.
นั่นแหละ
You got this.
โอเคครับ
Now let's take a break, okay? Okay,
โอเค
okay.
โอเค
And Sam,
แอมแซม ขอบคุณนะ
She's not always this serious, you know?
อืม โอ้โห
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara?
รู้สึกว่า จะมีปาร์ตี้ นะปาร์ตี้อะไร วะ
It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line too.
โอเค
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
No one believes Yamatai. No One believes Yamatai is that far east.
เกมนี้นะครับผม ที่ผมหยิบมาเล่นต่อนะครับ
The books simply don't support it.
ผม ก็ เอามารีเมคใหม่นะครับ ก็คือว่าเอามาเล่นใหม่นะฮะสำหรับท่านใดที่คิดว่าเอ้ย
Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this.
ใน channel ผมมีเล่น Tomb Raider ไปแล้ว
There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
จะเล่นอีกทำไมนะครับ ก็คือว่าเอามารีเมคใหม่นะครับท่านผู้ชมครับไม่ต้อง คิดมาก
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
เอ่อ โอเค
Got thirty years experience, two P H Ds, one East Asian business.
ตอนนี้ก็ข้างหลังนี่ กำลังกินอย่าง อย่างสนุกเลยนะ น่าจะทำอาหารกันอยู่นะท่านผู้ชมครับ สุดยอดนะฮะ กับเสียงที่ผมได้ยินนะครับ
Going east will take us directly into the Dragon's Triangle.
เวนไอ้
That's where we need to go.
แล้วตัดวิดีโอไม่ได้ด้วยนะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่
Anyone about that place.
เนื้อเรื่องนะฮะ
Bad storms, more like makes the Bermuda Triangle look like Disney World.
อดทนกัน นิดนึงนะครับ เพื่อนๆกับผมนี่ต้องอดทนกันหน่อยนะ
The stories about Queen Himiko's Seishan summon storms.
<laughs> ถ้ามีเสียงอะไรแทรกเข้ามาต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามันมี
Myths are usually based on some version of the truth.
แบบนี้ทุกวัน เลยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่มีเวลาด้วย
What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
บวกกับผมว่างตอนนี้นะครับก็ต้องจำเป็น
This is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
นะฮะ เวรมากนะครับ
That doesn't look good.
โอเค แต่ไม่เป็นไรเว้ย
I'm not telling you seriously.
Enough.
เมื่อไหร่จะกลับ บ้านกันวะเนี่ย
Diaz is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan.
โอเค
I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
ใช่ ฮะ
Why am I even here?
โอเคครับ เนื้อเรื่องก็มีเพียงเท่านี้นะณจุดนี้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ย ฝนหายแล้วเว้ย เอาละ หลังจากที่รับชมเนื้อ เรื่องมานานครับ
I can't just sit here.
ได้เวลาลุยนะครับท่านผู้ชมครับ
I've got to find something to eat.
ระบบก็มีระบบการ save camp ต่างๆนะท่านผู้ชมครับ อุ้ยกวางว่ะ มีนกด้วย
Oh, God.
โอ้ก็
What's going on here? Wait, I can use that bow.
รู้สึกว่าธนูนั่นน่าจะใช้การได้นะครับ โอเค เราต้องไปเอานะ เอาลูกธนูก่อนเลยได้ไหม เอาลูกธนูก่อนได้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ลูกธนูหยิบลูกธนูก่อนแล้วกัน ยุบ อ่า ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค โดด อื้อ โอเค ค่อยๆหยิบนะ โอ้โห เกือบร่วง
I can do this.
โอเค หวังว่าจะถึงนะ เร็ว หยิบได้ไหม เอา ได้ไหม ลาล่า ทำไมเธอ เอาดิ โอเคเลย ต้องรอจังหวะครับ อึ๊บ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่น่าจะหยิบว่าวนะลาล่า โอเค อือเอา เจ็บแล้วเจ็บเล่า รู้สึกว่าคนพวกนี้จะโดน โดนใครฆ่าวะเนี่ย อ่า นี่ไง ธนูแห่งความตาย
Let's see if this thing still works.
ผู้ใดที่โดนธนูจากลาล่าไปต้องตายทุกคนนะท่านผู้ชมครับ
Just remember Roth's training.
You can have the best form and technique in the world.
โอ้โห มาถึงก็ประเดิมของก่อน เลย
Thing if you can't focus. The key to using any weapon
มีของ อะไรเก็บก็เก็บก่อนเลยครับจังหวะนี้
is focus.
เนี่ย หนังสือ
So hungry.
โอเค ช่างมันนะ มันเป็นหนังสือต่างๆนะ ครับ
Need to find something to eat.
พวกอย่างนี้ทุกพวกเพื่อนๆทุกคนไปหาเล่นกันละกันนะครับ ผมอาจจะแบบว่าเก็บของไม่ครบนะ ต้องขออภัยนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือนะครับขี้เกียจเก็บนะท่านผู้ชมครับ แล้วนี่ผมมาทำอะไรวะเนี่ย มันมีของข้างบนนะ แต่ว่าเราไปเอาไม่ได้นะ ลากวางละ เฮดช็อต ไม่ตายวะ เวนะ เมาส์ผมไม่นิ่งด้วยแหละ มือไม่นิ่ง มือไม่ โอ้โหลาลา โอเค พอยิงหัวก็ตาย ตอนนี้ต้องการเอาเนื้อก่อนนะครับ เนื้อสัตว์ โอเค ขอเนื้อสัตว์หน่อย ขอโทษนะเพื่อน ฉันไม่ต้องการฆ่านายเลยอะ
Sorry.
แต่ว่ามันจำเป็นต้องทำอะเพื่อนนะ ถ้านายให้อภัยฉันได้ก็ ขอให้ชาติหน้านายเกิดมาเป็นคนละกัน เราจำเป็นต้องกินนะ เพื่อชีวิตรอดนะครับ ทุกอย่างนะครับ เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ อื้อ อื้อ เออ เออ อื้อหือ นักแล่เนื้อในตำนาน ลาลาด ตู้ๆนะเพื่อน เธอต้องเอาชีวิตรอดนะครับ ถึงแม้ต้องฆ่าทุกสิ่งทุกอย่าง
Right, back to camp.
โอเคครับ ได้ skill อะไรมาวะเนี่ย
All right, Lara.
โอเคครับ
You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the map and the stars, you'll always be able to find your way home.
เป็นหลอด อะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นเอาของก่อน อึ๊บ ขึ้นได้ไหมโอเค เอาธนูหน่อย เฮ้ย อะไรอ่ะ
Hmm,
เป็น จี พี เอส เหรอ
some kind of container.
โอเค
Who left these behind?
โอ้ น่ารำคาญเสียงมากนะท่านผู้ชม แต่ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอเค เดี๋ยวมี เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็จะลงไปนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ที่น่ารำคาญที่สุดนะท่านผู้ชมครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่โกรธกันนะท่านผู้ชมนะ โอเค ไปดีกว่านะครับ เสียเวลามากครับ อยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ ข้างบนนี่เราไปยังวะ ยังนะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก่อนแล้วกัน มันต้องมีของอยู่ข้างบนนะท่านผู้ชม โอเค ฝนก็ตกนะครับ ตอนแรกว่าฝนหายฝนหายแล้วไม่ใช่วะ จู่ๆก็ตกเฉย อะไรวะเนี่ย อึ๊บขึ้นไป นี่ไง จี พี เอส อ่า โอเคลง
Numbers. Some kind of coordinate.
โอเคครับ ช่างมัน นะครับ จะไม่เก็บตอนนี้เนี่ย
Did someone want these to be found?
เปิดได้ปะวะ โอเค เราไม่มีของนะครับ นั้นเราต้องไปไงวะเนี่ย ด้านหลังนี่ไปไม่ได้ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เปิดไม่ได้ เดี๋ยวเรากลับไปที่แคมป์ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม อ่า เดินทางปลอดภัย แคมป์จ๋า ได้เวลานอนพัก อัพ skill ก่อนเลย โอเค skill อะไรดีอะ ไม่มี skill แบบอื่นเหรอ เอา skill เอ่อ การ take ของเหรอ อันนี้ เป็นกระดูก อะไรวะเนี่ย เอานี้ก่อนแล้วกันนะผม โอเคครับ ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร เอาไว้ก่อนแล้วกัน หมดแล้วนะ โอเค เราทำอะไรไม่ได้ตอนนี้
This is Conrad Roth,
เอาเนื้อเรื่องทันทีครับ
captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
เอาละได้สัญญาณ แล้ว
Roth!
ลอส
Lara!
You're alive!
ลาล่า
Easy, easy. Are you okay?
โอเค ไหม
What happened?
I remember the beach. Then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body.
อยากจะกลับ <laughs> มันเกิดเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย มีเหมือน มีคนไอ
Where are you now, Lara? Are you safe?
ตามตัวนะโอเค
It was so horrible.
ลาล่าบอก เมื่อกี้นี้ ครับที่เราฆ่าไปเมื่อกี้เนี้ย
It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me.
ขวัญเตียดนิดหน่อยครับ ลาล่า
I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her.
โอ เค
Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
อ๋อ
Please come and get me.
I have to stay here.
โอ เค
You can do this, Lara.
เหมือน
Remember when we got Snowden?
ล้อบอกให้ลาล่า
You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
อ๋อ โอเค นะฮะประมาณนั้น นะครับ โอเค นะฮะ
Remember everything I taught you, Lara.
คลิปหาย
You're ready.
ถ้ามีเสียงอะไรแจ้งเข้ามาอย่าไปสนใจนะครับ <laughs> เออ เซ็งว่ะ นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม นะฮะ ขออภัยนะที่มีเสียงอะไรน่ารำคาญนิดหน่อยครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ ไปละ